Ladies and gentlemen, welcome to B K F C Thailand, presented by Singha. Ladies and gentlemen, today we have twelve fights lined up for you under the B K F C rule set, including three highlight fights. In the eighth fight, we will be giving a trophy to the King of the Streets. In the co-main event, we will be crowning the inaugural featherweight champion for B K F C Thailand. And of course, the main event today, a Muay Thai champion in Erkan Varol will be going up against the legend that is Buakaw Banchamek.
Thank you, Buakaw. Guys, every one of you, I want to thank you from the bottom of my heart for all your support, for all your attendance, for dealing with the locational change. Thank you all so much.
ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับ บี เค เอฟ ซี ผมกับนิกเองเนี่ยสัญญาว่าอีเวนต์ต่อไปเนี่ยจะสนุกกว่านี้อีกนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ บี เค เอฟ ซี เวทีนี้สำหรับคนจริงเท่านั้น
สำหรับ BKFC ก็จะมีมวยที่น่าสนใจมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ครั้งนี้ก็บอกได้เลยว่าน่าจะสะใจสำหรับแฟนแฟนๆของพี่บัวขาวนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยต่อยไม่ใส่นวม ขนาดใส่นวมหนักหน่วงนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะต้องแบบมีเลือดหน้าแตกอะไรอย่างเงี้ย
น้องบัวรักที่รักของเราเนี่ยน็อกเร็วมากครับ นาทีนิดๆนะครับวันนี้
จัดการไวค่ะพี่บัวเป็นคน
รีบอ่ะ
จัดการไว
เขารีบอ่ะมิม
ไม่แต่ว่ามิมจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่เต๋าคือวันนี้หายเหนื่อยมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าคือคนเยอะมากๆไม่มีแบบตั๋วเหลือเลย
ครับผม
รู้สึกดีใจครับผมแล้วเป็นเอ่อครั้งแรกนะครับในการที่ชกเอ่อ BKFC นะครับถือว่าทำผลงานผ่านครับวันนี้ ถ้าเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยมันมันมันยากตรงที่ว่าเวลาซ้อมอ่ะเราก็ต้องไม่ใส่นวมครับปกติเราใส่นวมซ้อมนะครับแต่ว่าพอมาใช้ BKFC เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนปรับการต่อยก็คือต้องใช้หมัดเปล่า เพื่อที่จะให้มันสมกับชกจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ
ผมเตรียมตัวมานานมากครับ ผมรอชกรายการนี้รายการเดียวเลยครับ เพราะมีรายการมาก่อนหน้านั้นผมก็ไม่รับครับ รอชกแต่รายการนี้ซ้อมมาหนักมากครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากครับ เป็นเป็นเกียรติมากเลยครับ แล้วก็มาชกรายการ BKFC ครั้งแรกก็ได้ชิงถ้วย King of Street เลยครับ สุดยอดเลย
ต้องบอกว่าเป็นการชมหมัดเปล่าครั้งแรกครับในในครั้งนี้นะครับ รู้สึกว่ามันมันได้ความความเข้มข้นแล้วก็ความมันในเรื่องของอารมณ์ feel ต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็สุดยอดครับกับมวยมือเปล่านะครับ ผู้ชมเนี่ยเริ่มให้ความสนใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ผมว่ามันอ่าน่าจะพัฒนาแล้วก็อ่าเติบโตในโอกาสต่อๆไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีแมตช์ต่อไปด้วยนะครับเท่าที่เท่าที่ทราบมานะครับ ก็ฝาก BKFC Thailand ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันครับผม